สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของญี่ปุ่นกันต่อดีกว่าทุกคน ในตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้พูดกันไปถึงเรื่องญี่ปุ่น ตั้งแต่สงครามโลกมาเลยถูกไหมตั้งแต่ญี่ปุ่นขยายอำนาจ ยันญี่ปุ่นแพ้สงครามโลก ยันญี่ปุ่นเนี่ยกลับมาได้หลังจากยุคสงครามโลกอีก หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอ้ที่ญี่ปุ่นมันเจริญเจริญเนี่ยมันถูกดับซ่าไปในยุคสงครามโลกแล้ว แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ถามว่าญี่ปุ่นในยุคสงครามโลกเนี่ยเจริญไหมเจริญยิ่งใหญ่ โอ้โหอาณานิคมของญี่ปุ่น ยิ่งใหญ่มากๆ และผมคิดว่าทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว ผ่านทั้งเรื่องราวของประวัติศาสตร์ หนัง ภาพยนตร์ หรือจะเป็นบทความต่างๆ ซีรีส์ที่เราเคยได้ยินมา ต่างได้กล่าวถึงความเกรียงไกรของจักรวรรดิญี่ปุ่นในยุคสงครามโลกทั้งนั้น แต่ทว่าหลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยแพ้สงครามโลกไปนะครับ เราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเนี่ยโดนเครื่องบินบินไปทิ้งระเบิดมากมาย รวมไปถึงทิ้งระเบิดปรมาณู atomic bomb ระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยก็ถูกทิ้งในญี่ปุ่นถูกไหมญี่ปุ่นน่าจะเละตุ้มเป๊ะไปเลยสิวะทำไมนะปัจจุบันนี้เนี่ยเราเห็นญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเศรษฐกิจลำดับต้นๆของโลก ญี่ปุ่นเนี่ยครองแชมป์เป็นเศรษฐกิจอันดับ 3 ของโลกมาอย่างยาวนานมากๆครับผม ล่าสุดเพิ่งตกไปเป็นอันดับ 4 ไป แต่โดยรวมแล้วเนี่ยญี่ปุ่นก็ครองอันดับ 3 มานานแสนนาน เราอาจจะฟังดูว่านี่มันประเทศที่แพ้สงครามมานะเว้ยทำไมมึงถึงมาอยู่อันดับ 3 ได้วะ และแน่นอนตอนก่อนหน้านี้เราได้พูดไปแล้วว่าทำไมญี่ปุ่นเนี่ยมันถึงกลับมาได้ครับทำไมญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากแพ้สงครามไปถึงกลายมาเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของโลกอีกครั้งได้ โดยรวมแล้วนะครับผมสรุปกันสั้นๆ ก็คือ อเมริกาเองเข้ามาปกครองดูแลยุโรปเพียงคนเดียวครับ ไม่ได้เหมือนทางฝั่งของเกาหลี ที่อเมริกาเองเนี่ยต้องแบ่งกับสหภาพโซเวียตถูกไหมแต่ทีนี้เองเนี่ยในยุคนั้นเราก็รู้แล้วว่าหลังจากจบสงครามโลกเนี่ยมันคือยุคการต่อสู้กันในชื่อว่ายุคสงครามเย็นครับ ในยุคนั้นเองเนี่ยคือการต่อสู้ระหว่างแนวคิดการปกครอง2รูปแบบ นั่นก็คือแนวคิดคอมมิวนิสต์แล้วก็แนวคิดโลกเสรีประชาธิปไตยแบบอเมริกา โซเวียตก็ส่งออกคอมมิวนิสต์ อเมริกาเองก็ส่งออกประชาธิปไตย และญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมเป็นประเทศที่อเมริกาเข้ามากำกับดูแล นั่นแปลว่าอเมริกาเนี่ยมองญี่ปุ่นว่าเราจะใช้ญี่ปุ่นเป็นต้นแบบในการพัฒนาขึ้นมาทำให้ประเทศอื่นๆได้เห็นว่าใช้ระบบการปกครองแบบเราเนี่ยมัน work นะครับผมทุนนิยมเนี่ยมันแจ๋วสุดๆไปเลย ก็เลยทำให้อเมริกาเนี่ยผลักดันญี่ปุ่นและรับซื้อสินค้าจากญี่ปุ่น แน่นอนกำลังการผลิตของญี่ปุ่นในช่วงแรกหลังจากแพ้สงครามเนี่ยมีไม่ได้เยอะมากครับทำให้อเมริกาเนี่ยซึมซับเหล่าผลผลิตเหล่านั้นได้หมดทำให้อเมริกาเนี่ยก็นำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่น จนญี่ปุ่นเนี่ยฟื้นมาอย่างรวดเร็ว แต่ทว่านะครับผมการฟื้นอย่างรวดเร็วของญี่ปุ่นเนี่ยมันดูจะเร็วเกินคาด แล้วก็เก่งเกินไปดีเกินไปสำหรับอเมริกา เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตแม่ง 400%ในช่วงไม่กี่ปีเลย เรียกได้ว่าเติบโตอย่างรวดเร็ว และไม่มีใครคาดคิดเป็นอย่างมาก ญี่ปุ่นนั้นได้กลายเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจของโลกใบนี้ เรียกได้ว่าใน 50 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะ 30 กว่าบริษัท ญี่ปุ่นกินไปหมดเลยนะครับ เกินครึ่งโลก หรือแม้แต่ที่ดินบริเวณ Imperial Palace หรือว่าพระราชวังในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่นเนี่ย แพงยิ่งกว่าแคลิฟอร์เนียทั้งรัฐอีกนะครับผม คือญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นว่าเจริญเติบโตสุดๆอะเรียกช่วงนี้กันว่าปาฏิหาริย์แห่งญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นเติบโตเกินความคาดหมายเป็นอย่างมาก และทุกคนก็ทึ่งมากๆเลยญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตจนกลายเป็นศูนย์กลางของโลกใบนี้ แทนที่อเมริกาเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มันมาจากยุคนี้ทั้งนั้นนั่นแหละครับ แบรนด์ที่เราคุ้นหูคุ้นตากันไม่ว่าจะเป็นโซนี่ ฮอนด้า โตโยต้า ทุกอันเนี่ยพานาโซนิกอะไรต่างๆ มาโตชิบ้ามันมาจากยุคนี้หมดนั่นแหละครับ แล้วญี่ปุ่นเนี่ยมีการทำงานแบบเหมือนเป็นครอบครัวไง ระบบคิเลสึของเขาเนี่ยก็คือทำงานทั้งโครงข่ายเลย ตั้งแต่ซัพพลายเออร์ยันคนผลิตยันคนขาย เราไปด้วยกันเราไปได้ไกล มันก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตอย่างน่าตกใจเป็นอย่างมากครับ ทีนี้เอง วันนี้จะมาพูดถึงจุดจบของการเติบโตนั้น และทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยอับจนจนถึงวันนี้ครับ เรียกได้ว่าถามว่าตอนนี้เรามองญี่ปุ่น เรายังมองว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เจริญมากๆอยู่ แต่บอกเอาไว้เลยว่าญี่ปุ่นในวันนี้นั้น เป็นเพียงแค่เงาจากความสำเร็จที่ญี่ปุ่นเคยเกิดขึ้นเมื่อ 40 ปีก่อน ญี่ปุ่นในวันนี้คือญี่ปุ่นที่กินบุญเก่าจากเมื่อ 40 ปีก่อนทั้งนั้น ญี่ปุ่นเองจำเป็นที่จะต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วน ไม่อย่างนั้นจากเทคโนโลยีของจีนที่ผ่านมา มันได้เข้ามาอย่างรวดเร็วทำให้บริษัทใหญ่ๆของญี่ปุ่นที่อยู่รอดมาได้ผ่านช่วง Lost Decade มาได้เนี่ยกำลังจะตายนะครับ ญี่ปุ่นต้องสู้ดิ้นรนสุดๆเลย เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นกลับมาได้ แต่ทีนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรกันล่ะที่อเมริกาใช้ในการทำลายญี่ปุ่นนะครับผม และบอกไว้เลยว่าการทำลายญี่ปุ่นในครั้งนี้ของอเมริกา ซึ่งถือได้ว่าเป็นการทำลายครั้งที่ 2 เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าครั้งแรกก็ทำลายมาแล้วในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 จากนั้นอเมริกาก็ปลุกปั้นญี่ปุ่นขึ้นมาอีก แต่ญี่ปุ่นดันเจริญเกินหน้าเกินตาไปหน่อย ก็เลยต้องหาทางในการทำลายญี่ปุ่นอีกครั้ง เหตุการณ์นี้เนี่ยได้เกิดขึ้นในวันที่ 22 กันยา ปี 1985 ครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่มหานครนิวยอร์กของประเทศอเมริกา ได้มีการประชุมเกิดขึ้นที่โรงแรมพลาซ่าในนครนิวยอร์ก และได้มีการ ลงข้อตกลงกันจนกลายเป็นข้อตกลงที่เรียกกันว่า Plaza Accord ครับ ในการตกลงในครั้งนี้เองเนี่ยได้มีชาติที่เข้าร่วมก็คือ อเมริกา อังกฤษนะครับผม ญี่ปุ่น เยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสครับ ในการตกลงกันใน Plaza Accord เนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้เห็นการประกาศสงคราม หรือไม่ได้เห็นสิ่งที่มันจะเป็นการยั่วยุอะไรแต่อย่างใด แต่มันเป็นการบอกว่าอเมริกานั้นจะอ่อนค่าเงินดอลลาร์ลงนะครับผมจะทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงอย่างชัดเจน นั่นแปลว่าอะไรครับ เมื่อเงินดอลลาร์อ่อนค่า แปลว่าเงินสกุลอื่นๆ จะแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์ จากเดิมเนี่ยนะครับผมเราจะแลกเงินดอลลาร์เป็นเงินเยน 1 ดอลลาร์เนี่ยแลกได้ 240 เยนครับ แต่หลังจากเหตุการณ์ Plaza Accord เพียง 2 ปี เงินเยนนั้นได้แข็งค่าขึ้นถึงเท่าตัว และเงินดอลลาร์ได้อ่อนค่าลงเท่าตัว นั่นแปลว่าจาก 1 ดอลลาร์แลกได้ 240 เยน กลายเป็น 1 ดอลลาร์เนี่ยแลกได้ 120 เยน และอเมริกาเองอ่ะก็คุ้นชินกับการนำเข้าสินค้าของญี่ปุ่น เพราะว่าสินค้าของญี่ปุ่นมันดีเหลือเกินครับ คุณภาพดี ทน ผลิตมาดี ฟังก์ชันดี เทคโนโลยีได้ มันก็ทำให้คนอเมริกาติดใจสินค้าญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก แต่จากเหตุการณ์ Plaza Accord เนี่ย จากสินค้าญี่ปุ่นที่ถือได้ว่าเป็นสินค้าคุณภาพ ราคาไม่แพงมากแต่ก็ไม่ได้ถูก แต่ก็ถือได้ว่าเป็นราคาที่สู้ได้ถ้าเทียบกับคุณภาพของเขา ญี่ปุ่นเนี่ยเน้นเรื่องคุณภาพเป็นอย่างมาก กลายเป็นว่าจากเราซื้อเนี่ยนะครับผมสมมุติไมโครเวฟราคา 1,500 บาท กลายเป็น 3,000 บาททันทีครับ นั่นทำให้ คนอเมริกาเองเนี่ย จากเดิมที่อาจจะเลือกซื้อแบรนด์ญี่ปุ่น หันกลับมาเลือกซื้อแบรนด์อเมริกาแทน และสิ่งนี้เกิดขึ้นกับทั่วโลกครับ เงินเยนแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว และนั่นทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ยตกระกำลำบากเป็นอย่างมากนะครับผม เมื่อไม่สามารถส่งออกสินค้าตัวเองได้ ญี่ปุ่นก็ต้องหาทางรอดนะครับผม และทางรอดนั้นก็ตกมาที่ไทยครับ ไทยเราก็ได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ด้วย นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อของ Made in Japan เนี่ยมันแพงมากๆครับ มันก็แปลว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องหาทางที่จะส่งออกแบรนด์ตัวเองออกไปสู่โลกให้ได้ เพราะว่าถ้าขายของไม่ได้เนี่ย สุดท้ายบริษัทก็เจ๊งอยู่ดี หุยแล้วของญี่ปุ่นเนี่ยมันแพง ค่าแรงญี่ปุ่นแพง แถมเงินเยนก็ยังแข็งค่าเป็นอย่างมากอีกด้วย งั้นเราต้องหาทางแก้ละ เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง เราต้องหาฐานการผลิตใหม่ และสถานที่ที่กลุ่มทุนญี่ปุ่นเลือกมา มันก็ไม่ใช่ที่ไหนเลยครับ มันคือประเทศไทยของเราเนี่ยแหละนะครับผมทำให้ในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นคนญี่ปุ่นเนี่ยมาอยู่ในไทยเยอะมากๆ โดยแหล่งที่มาอยู่กันเยอะๆนะครับผมก็จะเป็นชลบุรีระยอง แหล่งนิคมอุตสาหกรรม และรวมไปถึงพื้นที่แถบสุขุมวิทเนี่ยนะครับผมญี่ปุ่นก็ย้ายมาอยู่กันใหญ่เลยครับ ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มาเปิดโรงงานมาตั้งโรงงานในไทยนะครับผมซึ่งแน่นอนก็ผลิตสินค้าขายคนในประเทศอยู่แล้ว แล้วก็รวมไปถึงผลิตสินค้าเนี่ยไปส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับ อย่างเราก็มีการส่งออกรถกระบะไปต่างประเทศเนาะ อย่างเช่นออสเตรเลียอะไรแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ไทยเนี่ยได้ประโยชน์จากญี่ปุ่น และไทยเราเองเนี่ยก็มีสัมพันธ์กับญี่ปุ่นอย่างแน่นแฟ้นเป็นอย่างมาก ถ้าเราไปดูหนังไปดูซีรีส์เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเจ้าของโรงงานเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็มาจากเหตุการณ์ตรงนี้นี่แหละ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเจอเหตุการณ์ Plaza Accord เข้าไปทำให้ญี่ปุ่นเองอ่ะต้องย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศญี่ปุ่นเอง มาหาประเทศที่ค่าแรงถูกกว่าค่าครองชีพถูกกว่า แล้วก็ส่งออกสินค้าได้ง่ายขึ้น ไทยเราเนี่ยก็เลยโชคดีนะครับผมเท่ากับว่าไทยเราเนี่ยมีประวัติศาสตร์กับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมมาจากทั้งยุคสงครามโลกครั้งที่2ก็มีประวัติศาสตร์อันแน่นแฟ้นกับญี่ปุ่น หรือจะเป็นยุคสงครามเย็นเองเนี่ยมันก็มีประวัติศาสตร์อันแน่นแฟ้นกับญี่ปุ่นนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูลดถอยลงไปนะครับผมก็เห็นว่ามีประเทศอื่นๆเข้ามาลงทุนแทนนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็น่าจะเป็นปัญหาได้ แล้วก็อาจจะเห็นได้เลยว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดูจะลดลงนะครับผม แต่ตรงนี้เองก็ต้องบอกเลยว่าโดยรวมแล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังคงแน่นแฟ้นเป็นอย่างมากนะครับ คนไทยเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปเที่ยวได้เลยเนาะไม่ต้องขอวีซ่านะครับผมอยู่ได้2อาทิตย์นะครับ ใครก็ว่างๆก็อย่าลืมไปญี่ปุ่นนะครับผมเป็นประเทศโปรดของผมเลย ผมรู้สึกว่าเป็นประเทศที่สวยมากๆ แล้วก็มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ทีนี้เรากลับมาพูดถึงเรื่อง Plaza Accord กันต่อดีกว่าครับ นอกจากญี่ปุ่นเนี่ย จะโดนเรื่องนี้ไปค่าเงินเยนแข็งมากเฮ้ยเศรษฐกิจมันชะลอตัวลงอย่างชัดเจน เพราะว่าการส่งออกทำได้ยากขึ้น แล้วก็เรียกได้ว่าความต้องการสินค้ารอบโลกเนี่ยก็น้อยลงนะครับผม ทีนี้ญี่ปุ่นทำยังไงก็อย่างที่บอกไปญี่ปุ่นมาไทยถูกไหมแล้วตัวญี่ปุ่นเองล่ะญี่ปุ่นเอาตัวรอดได้ไหมนะครับคำตอบก็คือญี่ปุ่นนั้นแทบจะล่มสลายจากเหตุการณ์นี้เลย แม้ว่าจะมีการขยายฐานการผลิตไปหลาย ๆ ประเทศรวมไปถึงไทยเนี่ยเป็นแหล่งหลักเลยถูกไหมแต่ก็ใช่ว่ามันจะสามารถช่วยญี่ปุ่นได้ครับ เหตุการณ์ Plaza Accord เนี่ยนับได้ว่าเป็นแผนการที่อเมริกาวางมาอย่างแยบยลมากๆนะครับผมแล้วมันก็สามารถทำลายญี่ปุ่นได้ในระยะยาวเลยนะครับ เมื่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นหดถอยลงเนี่ยนะครับ นั่นแปลว่าอะไรครับ บริษัทที่โอ้โหเพิ่งเอาคิดวิทยาการคิดนวัตกรรมต่างๆออกมา เราต้องหาทางเอาตัวรอด แต่บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยก็เอาตัวรอดไม่ได้ แล้วก็ค่อยๆ ล้มหายตายจากไป ในขณะที่บริษัทที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็หาทางเอาแต่เอาตัวรอดนะครับผมจนพวกเขาเนี่ยไม่ได้สร้างสินค้าใหม่ๆขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผมและด้วยเหตุนี้เองเนี่ยนะครับมันทำให้นวัตกรรมของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนจะถูกหยุดชะลอลงเลยนะครับไอสิ่งที่เราเห็นเนี่ยบริษัทโซนี่เองที่ยิ่งใหญ่มากๆ มันก็คือคราบเงาเดิมจากความยิ่งใหญ่สุดๆของญี่ปุ่นนั่นแหละ และบริษัทเหล่านี้เนี่ยเมื่อเอาตัวรอดอ่ะมันกลายเป็นว่าสถานะบริษัทส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นน่ะกลายเป็นบริษัทซอมบี้ครับ มันคือบริษัทที่ปล่อยเอาไว้อ่ะมันก็ไม่ตายหรอก มันก็ยังพอเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงลูกน้องอยู่ไปได้ แต่ปัญหาก็คือบริษัทเหล่านี้อ่ะมันเป็นบริษัทยุคโบราณไง การคิดการทำหรือรวมไปถึงแนวคิดการทำงานต่างๆอ่ะมันยังโบราณอยู่ครับ และอย่างที่บอกว่าญี่ปุ่นทำงานแบบไหนทำงานแบบเป็นโครงข่าย เราจะไม่ทิ้งใคร เราจะไปด้วยกันทุกคนนะครับผมนั่นแปลว่า การจะขยับตัวทีนึงอ่ะมันลุ่มล่ามากๆ เราจะต้องดูถึงซัพพลายเออร์ของเรา เราจะโยนซัพพลายเออร์ทิ้งเลยอย่างเงี้ย โอ้โห เรามีซัพพลายเออร์เป็นโรงงานผลิตอะไหล่รถยนต์ในไทยมากมาย เราจะทิ้งคนเหล่านี้ไม่ได้ และด้วยความที่เกาะเป็นกลุ่มญี่ปุ่นเหล่านี้ทำให้การที่ญี่ปุ่นนั้นจะคิดเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะมาต่อสู้ในสนามเศรษฐกิจของโลกยุคใหม่ ก็ยิ่งทำได้ยากนะครับ เราลองนึกดูดิสมัยก่อนโทรศัพท์โซนี่เอง ก็ยังเป็นโทรศัพท์ชั้นนำอยู่หรือว่าแบรนด์ญี่ปุ่นหลายๆอย่าง ก็มีมาอยู่ในชั้นนำเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเรื่องนวัตกรรมต่างๆ แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยมันแทบจะล้มหายตายจากกันไปหมดแล้วครับ และถามว่าแบรนด์เหล่านี้มันตายไหมคำตอบก็คือมันไม่ตายไง มันยังอยู่ได้ แต่มันอยู่ได้แบบล่อแร่ก็คือทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยติดแงกอยู่ ติดชะงักอยู่กับบริษัทที่มันเคยโตในยุครุ่งเรือง แต่มันไม่สามารถไปต่อได้ในยุคปัจจุบัน มันไม่สามารถก้าวกระโดดได้ในยุคปัจจุบันทำให้หลายๆคนเนี่ยเรียกช่วงที่ผ่านมาของญี่ปุ่นนะจะ 40-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกกันว่า lost decade นะครับ หรือว่าทศวรรษที่สูญหายครับ เป็นทศวรรษที่ญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนข้ามไปเลย โลกเนี้ยทั้งโลกใบนี้10 ปี 20 ปี 30 ปีที่ผ่านมา มันเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยมันถูกแช่แข็งเอาไว้ในกาลเวลาครับ ญี่ปุ่นเองเนี่ยถามว่ามันมีไหมอะไรที่มันเจริญขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนวัตกรรมใหม่ๆ มันก็มีครับ อย่าง Play 5เนี่ยก็ของญี่ปุ่นถูกไหมแต่ทีนี้เองมันไม่ใช่ทุกอย่างไงโดยรวมส่วนมากเนี่ยมันติดอยู่ในกาลเวลาจริงๆ ไม่ว่าคุณจะไปดูเนี่ยหลายๆอย่างของญี่ปุ่นนะนวัตกรรมหรือว่าวัฒนธรรมของประเทศเขาอะยังคงมีความอนุรักษ์นิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งมันก็เป็นผลพลอยมาจากยุคนี้นั่นแหละ ยุค Lost Decade อะก่อนหน้านั้นญี่ปุ่นมันเคยรุ่งเรืองสุดๆไปเลยไงแล้วจู่ๆมันปุ๊บดับลงไปเลยอ่ะมันก็เลยติดค้างอยู่ในยุคเหล่านั้น หากเราไปในเมืองหลายๆเมืองของญี่ปุ่น อาคารบ้านเรือนเนี่ยถ้าเราไปดูในกรุงเทพนะตอนนี้เราจะเห็นคอนโดดีไซน์ใหม่ๆมากมายโหดีไซน์ล้ำสมัยเลย แต่เราไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นอาคารเหมือนยุค 80 ยุค 70 หรือว่าวิถีชีวิตของผู้คนหลายๆอย่าง ก็ยังคงติดอยู่ในยุคเดิม ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นผลพลอยมาอย่างยุคนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของ Lost Decade ของญี่ปุ่น หรือว่าทศวรรษที่สูญหายที่ยังดำเนินมาอยู่จนถึงยุคปัจจุบันเลยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยจำเป็นต้องเร่งขึ้นไปทุกวันแล้วที่จะเติบโตขึ้นมาใหม่อีกครั้ง หลังจากความเจริญเดิมเนี่ยบุญเก่าเนี่ยมันเริ่มที่จะหมดไปทุกทีทุกทีนะตอนนี้นวัตกรรมจากทั่วโลกกำลังจ่อปากของญี่ปุ่นอยู่นะครับผมถ้าญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่อีกครั้งได้ ญี่ปุ่นนั้นอาจจะล่มสลายก็เป็นได้นะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย และนี่ก็คือเรื่องราวมหากาพย์ญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่ยุคสงครามโลกมายันยุคปัจจุบันเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ